ชายทะเลระยองครับ เสร็จแล้ว นี่ครับที่พัก แคนทารีเบย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องชุดครับส่วนใหญ่ ก็จะมี เครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนกันในบ้านก็มีครัว นะครับมีโต๊ะทานอาหารนะครับ ถ้าเป็นครอบครัวก็จะนิยมกันครับ ก็ไปชมกันครับ มีมุมจากระเบียงครับตรงนู้นเป็นทะเลฮะ นี่ก็จะเป็น ห้องนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังก็ จะเป็นห้องชุดนะครับอันนี้จะเป็นแบบ ประมาณห้องเดียวนะ ถ้า จะมีโซนห้องที่ใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับครอบครัว ก็จะมีบริเวณนี้เป็นห้อง เหมือนกับนั่งพักผ่อนนะครับ ห้องโซฟานั่งดูทีวี นะครับแล้วก็ ด้านนู้นจะเป็นห้องนอน ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นครัวนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ทำครัวมี ที่ซักผ้าเครื่องซักผ้าครับแล้วก็ มี สามารถเป็นเตาง่ายๆนะครับ ทำกิจกรรมต่างๆได้ที่เปิดขวด มี มีดมีช้อนส้อม ซิงค์น้ำล้างจานครับ ด้านบนนี้มีอะไรหรือเปล่านี่ไม่มีครับ มีเตาไมโครเวฟ มีกาต้มน้ำ มีแก้ว นะครับแก้วกาแฟแก้ว น้ำจานถ้วย ตู้เสื้อผ้าครับ ก็มีไม้แขวนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น spare pillow ก็ เป็นหมอนสำรองครับชอบมากครับเพราะว่า ผมชอบนอนหัวสูงครับ <laughs> เป็นคนหัวสูงครับหนุนหมอนสูงๆอันนี้เป็น ตู้เซฟครับ ตู้เซฟในห้อง แล้วก็ อันนี้เป็นถุงส่งผ้าซักนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นชุดคลุมอาบน้ำนะฮะ มีอะไรหรือเปล่าอันอื่นไม่มีแล้วครับ เป็นตู้เสื้อผ้า นะฮะที่มีเซฟอยู่ ปิ้งขนมปังอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ เตาอบเอาต่างๆ เครื่องซักผ้าครับ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรไหม ลองเปิดพวกลิ้นชักดูนะครับ มันจะมี อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ นี่เป็นที่รอง นะครับ จานอะไรต่างๆครับนี่ครับห้องรับแขก แล้วก็โต๊ะทำงานมีเครื่องเสียงครับ ด้านนี้ก็มีระเบียงประจำห้องครับ สามารถ มานั่งรับลมชมวิวได้ ด้านนู้นก็เป็นทะเลครับ ตรงนี้มีเก้าอี้นั่ง มีที่เขี่ยบุหรี่ แล้วก็มีราวตากผ้าครับ นี้เข้ามาในโซนของห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นเตียงนะครับ แล้วก็มีทีวีอีกชุดหนึ่งจอแบนนะฮะ เป็นโต๊ะนั่ง มีกระจกสามารถแต่งหน้าได้ แล้วก็มี ไดร์เป่าผมครับ นี่เป็นที่วางกระเป๋าหรือวางของอะไรได้ครับ มีนาฬิกาด้วย มีโทรศัพท์ นะฮะ แล้วก็ไฟหัวเตียง ผมไม่แน่ใจว่ามีปลั๊กหัวเตียงไหม น่าจะมีนะ เพราะว่าต่อไฟได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงแรม ถ้าใครมีปลั๊กหัวเตียงเนี่ยจะได้เปรียบ เรื่องชาร์จมือถือครับ ข้างๆเตียงก็มีห้องน้ำ ก็มีกระจก มีอ่างล้างหน้า มีกระจกแบบอย่างนี้ครับ สำหรับใครที่จะโกนหนวดหรือว่าแต่งหน้า ดึงขนจมูกนะฮะ นี่ฮะกระจกอย่างนี้ work ครับ มีเครื่องสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ ถ้าใครไม่อ่างอาบน้ำก็มีฝักบัวแบบสองแบบนะฮะ นี่ฮะ อย่างนี้สระผมสนุกครับ แล้วก็ โถนั่งครับ พร้อมสายฉีดนะฮะ กระดาษทิชชู่ พื้นเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้พรมครับ ไม่นิยมกัน พื้นไม้อย่างเงี้ยจะสบายกว่า นะ นี่ก็ย้อนกลับไปตรงห้อง รับแขกนี่ก็ตั้งกินข้าวนั่งอะไรได้ นะครับ หน้าประตู ครับ Kantary Bay ที่ระยองครับผม เรื่องราคาที่พักอะไรเนี่ยผมว่า search ดูใน พวกเว็บจองโรงแรมดีกว่าครับ จะเป็น booking.com หรือว่า Agoda เพราะว่าราคาโรงแรมพวกนี้เนี่ย จะขึ้นลงเปลี่ยนไปตามวันแล้วก็ฤดูกาลครับอ๋อผมลืม เดี๋ยว ถ่ายเพลินมีตู้เย็นด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้มีเครื่องทำน้ำแข็งด้วยเป็นตู้เย็นใหญ่ แล้วก็นี่ครับมีน้ำให้ เราซื้ออะไรมาแช่ได้ นะครับ เอาไว้ทำกับข้าวได้ ส่วนใหญ่พวกครอบครัวที่พักกับเด็กนะ ตู้นี้ไม่มีอะไร เขาก็จะนิยมพักโรงแรมแบบนี้นะครับ มากับเด็ก สามารถทำกับข้าวให้เด็กกินได้ นะจัดการอะไรต่างๆครับผมแล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ โรงแรมนี้เขายังเน้นพวก แขกที่มาทำงานมาบตาพุดหรืออะไรอย่างนั้นด้วยครับผม สวัสดีครับ